เข้มอ๊อฟ ควง เหม่เหม นำทีมคุยฉ่ำเบื้องหลังแอ๊กชั่นสุดมัน หลังออกอากาศสัปดาห์แรกได้รับการตอบรับจากแฟนละครอย่างอบอุ่น โกยเรตติ้งเปิดตัวสวยงามล่าสุดช่อง 7 HD จัดงาน Exclusive Press Interview ฟ้าพยับ ผลิตโดยค่ายมีเดียสตูดิโอณอาคาร 7 เชิญสื่อมวลชนร่วมสัมภาษณ์ผู้กำกับ และทีมนักแสดงนำพูดคุยทุกเรื่องราวถึงการทำงาน ทั้งเบื้องหน้า เบื้องหลังที่เต็มไปด้วยความสนุกเข้มข้น บรรยากาศภายในงานคึกคักไปด้วยพี่น้องสื่อมวลชน และแฟนคลับที่มาให้กำลังใจนักแสดงกันอย่างใกล้ชิด โดยวันนี้นิวหนวดทันแก้วนาครับหน้าที่พิธีกรเริ่มเปิดเวทีด้วยการเชิญผู้กำกับสโนวีสพัชวิชัยเมธาขึ้นพูดคุยถึงเบื้องหลังการทำงาน ก่อนที่จะเชิญ 3 นักแสดงนำเข้มหัสวีภัคพงษ์ไพศาล อ๊อฟชนพลสัตยา และเหม่เหมธัญวีชุนหสวัสดิกุลมาพูดคุยถึงบทบาท คาแรคเตอร์การทำงานในละครเรื่องนี้ งานนี้บอกเลยว่าแค่เอ่ยชื่อพิธีกร เสียงกรี๊ดก็ดังสนั่นแล้ว นอกจากนี้ยังมีทีมนักแสดงได้แก่สาอนิสานุกราฮา เอ็กซ์จตุรงค์โกลิมาศแพนนทีเทพบุญนาคมาร่วมพูดคุย ซึ่งแต่ละคนต่างเล่าถึงการทำงานอย่างออกรสชาติ ก่อนจะเก็บภาพความประทับใจร่วมกันสนุกกับละคร ฟ้าพยับ รับชมสดทางช่อง 7 HD กด 35 ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:40 น.และรับชมย้อนหลัง บนแอป True Vision Now ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ ได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CH7 HD Facebook IG TikTok X YouTube และ CH7 HD Drama Society Facebook IG TikTok และเว็บไซต์ เหตุปล้นทองคำครั้งใหญ่ เหมือนจะเป็นบทสุดท้ายของเรื่องราว แต่ครั้งนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นการปะทะสุดเดือดของหนุ่มพเนจรฝีมือฉกาจและโจรจอมขมังเวทเท่านั้น การปะทะกันระหว่างสองกลุ่มโจรเพื่อชิงทองคำล็อตใหญ่บนรถไฟ ไม่เพียงกลายเป็นข่าวดังเท่านั้น แต่มันยังปลิดชีพ เสือเพชร หัสวีภัคพงษ์ไพศาล ที่เข้าร่วมปล้นกับเสือหาญ จตุรงค์โกลิมาศเพื่อนรักด้วยอาคมของเสือทองจอมขมังเวทอีกด้วย และเหตุนี้เองทำให้ธง หัสวีภัคพงษ์ไพศาล น้องชายฝาแฝดของเสือเพชรต้องแฝงตัวเข้ามาสมัครงานที่เหมืองสินสยามในคราบหนุ่มพเนจร เพื่อสืบหาความจริงและตามล่าคนร้าย โดยไม่รู้ว่าเหมืองที่เขาอยู่คือชุมโจรใหญ่ของเสือทองหรือแสวง ชนพลสัตยา ผู้จัดการเหมืองสินสยามนั่นเอง ในเวลาเดียวกันพอตา ธัญวีชุนหสวัสดิกุล ลูกสาวของอารี วสุแสงสิงแก้ว เจ้าของเมืองสินสยามก็เดินทางกลับมาที่นี่เช่นกัน เพื่อดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียงและสืบเรื่องการบริหารเมืองของแสวงที่ดูไม่ชอบมาพากล โดยเฉพาะเรื่องการทุจริต และการที่พ่อของเธอถูกใส่ร้ายว่าค้ายาจนเกือบติดคุก ซึ่งแสวงอาจอยู่เบื้องหลังทั้งหมด แต่พอตายังเอาผิดแสวงไม่เพราะทั้งตำรวจและผู้จัดการธนาคารต่างเป็นพวกเดียวกับเขา มีหนำซ้ำแสวงยังส่งคนตามประกบพอตาไม่ห่าง เธอจึงต้องวางแผนใหม่ และคนที่จะช่วยเธอได้ก็คือธงซึ่งเธอได้ไปรู้ความลับบางอย่างของเขา ที่จะเป็นประโยชน์กับเธอและยิ่งไปกว่านั้นธงเอง ก็รู้สึกชอบพอตาตั้งแต่แรกเห็นทำให้เขาหมั่นมาหาอยู่เสมอ และด้วยความใกล้ชิดการหยอดมุกจีบสาวของธงบ่อยๆทำให้พอตาอดที่จะหวั่นไหวไม่ได้